นางพัชรา นางสะอาด ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์ ขอนำเสนอผลงาน Best Practice เรื่อง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบระดับชาติ O-NET รายวิชาวิทยาศาสตร์ ตามกระบวนการขั้นตอน PDCA ความสำคัญของผลงาน เพื่อให้ผลการประเมินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET ของโรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์ มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงเพิ่มมากขึ้นร้อยละสาม นักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ส่งผลให้คุณภาพการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน พัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงนำกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นตอนวงจร PDCA มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการแสวงหาความรู้ เพื่อสร้างองค์ความรู้ให้กับตัวเอง จุดประสงค์ของนวัตกรรม เพื่อพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในการทดสอบระดับชาติ O-NET รายวิชาวิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์ให้สูงขึ้น ขั้นตอนการดำเนินงานตามกระบวนการ PDCA ขั้นที่ หนึ่ง Plan วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการสอน จากการทดสอบ O-NET ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดประชุมทำแผนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำข้อบกพร่องและมาตรฐานการเรียนรู้ที่ต้องเร่งพัฒนาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาเป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนา โดยการ พี โอ ซี ร่วมกับครูในกลุ่มสาระและผู้เชี่ยวชาญ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และคัดกรองนักเรียนออกเป็น สาม กลุ่ม คือ เก่ง ปานกลาง อ่อน เพื่อจัดหาสื่อและนวัตกรรมที่เหมาะสม สร้างเครื่องมือที่ร่วมกันออกแบบ คือ ข้อสอบการวัดผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดที่จะสอบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขั้นที่ สอง ดู ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ โดยจัดกิจกรรมเติมวิชาการให้เข้มแข็ง สอนให้เข้มข้น ใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนการสอน จนเกิดเป็นความชำนาญ เพื่อให้เป็นการเรียนรู้แบบยั่งยืน จัดหาสื่อและนวัตกรรมที่เหมาะสม มีการเสริมแรงทางบวก โดยการชมเชยผู้เรียนที่เรียนรู้ได้ดี และคอยให้กำลังใจผู้เรียนที่เรียนรู้ได้ช้า วัดและประเมินผลทุกระยะ เพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนาการสอน และพัฒนาผู้เรียนรายบุคคล ขั้นที่ สาม เช็ค ผู้บริหารโรงเรียนคอยกำกับดูแลติดตามอย่างเป็นกัลยาณมิตร ในการนิเทศการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง มอบหมายให้ครูประจำวิชาได้รายงานผลการดำเนินงานเป็นระยะ สำรวจความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ขั้นที่ สี่ Act รายงานผลการทดสอบ O-NET สรุปวิเคราะห์เพื่อหาทางแก้ไขปัญหา ปรับปรุงจุดด้อย พัฒนาจุดเด่น และหาวิธีการแนวทางใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีถัดไปให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงานจากการใช้นวัตกรรมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบระดับชาติ O-NET รายวิชาวิทยาศาสตร์ ตามกระบวนการขั้นตอน PDCA นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ เฉลี่ย สี่สิบจุดหนึ่งหนึ่ง สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้าจุดสามสอง และสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดร้อยละสาม นักเรียนมีประสิทธิภาพและมีความพึงพอใจในผลสำเร็จของผลงาน บทเรียนที่ได้รับ นักเรียน นักเรียนจะได้รับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของตัวเอง และสามารถต่อยอดสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ที่บกพร่องเพื่อนำไปพัฒนาในระดับที่สูงขึ้นได้ ผู้ปกครองช่วยให้ผู้ปกครองทราบว่านักเรียนในการปกครองของตัวเอง และทักษะการเรียนรู้กลุ่มสาระที่ทดสอบอย่างไร เพื่อเตรียมความพร้อมส่งเสริมความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ของผู้เรียน ครูผู้สอนช่วยให้ครูผู้สอนทราบเกี่ยวกับพฤติกรรมการเรียนรู้เบื้องต้นของนักเรียน โดยจะทราบว่านักเรียนมีความสามารถด้านการคิดอยู่ในระดับใด เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังช่วยให้ครูสามารถวิเคราะห์ผลการทดสอบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ใดที่ต่ำกว่าระดับประเทศ ควรหาวิธีการหรือกิจกรรมเพื่อเร่งแก้ไขผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีถัดไป ด้านสถานศึกษาช่วยให้ผู้บริหารมีข้อมูลไปใช้ในการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมต่างๆของโรงเรียนตลอดจนทิศทางของโรงเรียนในปีการศึกษาต่อไป การเผยแพร่ข้อมูล โรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์มีการประชาสัมพันธ์ ความสำเร็จ ผลงาน และการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์ ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารโรงเรียนให้การนิเทศกำกับติดตามอย่างเป็นกัลยาณมิตร ส่งเสริมสนับสนุนและให้กำลังใจทั้งครูและนักเรียนในการดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างดียิ่ง ครูผู้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เตรียมความพร้อมทั้งในส่วนของเนื้อหาในการติว เทคนิควิธีการในการทำข้อสอบอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจ และดำเนินการเตรียมความพร้อมมาแต่เนิ่นๆอย่างต่อเนื่อง นักเรียนตระหนักและเห็นความสำคัญของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน